วันนี้ฉันมาที่ร้านข้าวแกงร้านประจำแต่สิ่งที่ฉันหันไปมองนั้น เห็นเป็นขนมปังเจ้าดังท่าน้ำนนท์ค่ะ วันนี้ไม่ต้องไปต่อแถวยาวเป็นกำแพงเมืองจีนอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะมีให้เลือกมากมายหลายหน้าเลยนะคะ ทุกคนหน้าแรกที่ฉันหยิบขึ้นมาและควักออกมานั้นก็คือ ไส้รวมมิตร หมูหยองแฮมลูกเกดไส้ทะลักขนาดนี้ กัดเข้าไปคำแรกหมวบ โอ้โห ทุกคนคะมันฉ่ำเหลือเกินค่ะ แม้มันฟินเข้ากันดีนะคะ และหน้าต่อไปค่ะ ฝอยทองเหลืองอร่ามทองอร่ามขนาดนี้ทุกคนคะกัดเข้าไปค่ะกรอบ โอ้โหไส้นี้ทะลักมองแทบไม่เห็นขนมปังกันเลยทีเดียวมาต่อกันที่หน้านี้ค่ะ ทูน่าค่ะทุกคนค่ะแม่ทูน่าฉ่ำๆขนาดนี้ กินคู่กับขนมปังบอกเลย ขนมปังนี่บางเฉียบไส้นี่ทะลักทะล้นออกมาเลยจ้ะทุกคนคะมันอร่อยมากๆ แม่เอ้ย